อุโมงค์ทางลอดใต้ทางรถไฟทางคู่แบบโค้งแห่งแรกของประเทศไทย สืบเนื่องมาจากโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ เด่นชัย-เชียงราย-เชียงของ ระยะทาง สามร้อยยี่สิบสาม กิโลเมตร วงเงิน เจ็ดหมื่นสองพันแปดร้อยสามสิบห้า ล้านบาท ซึ่งโครงการนี้เริ่มสร้างเมื่อปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ คาดว่าจะเปิดใช้ในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด วัตถุประสงค์ก็เพื่อการเดินทางและขนส่งสินค้าทางภาคเหนือ รวมถึงรองรับศูนย์เปลี่ยนถ่ายสินค้าเชียงของที่กำลังก่อสร้าง เพื่อเชื่อมการค้าระเบียงเศรษฐกิจแนวเหนือใต้ จากไทยไปลาว จีน และเวียดนาม และที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียว ลองนึกดูนะครับ ถ้าโครงการแล้วเสร็จจนสามารถเปิดให้ใช้งานได้ จะมีความสวยงามขนาดไหนในการเดินทาง ที่มองวิวทิวทัศน์จากมุมสูงลงไปนะครับ ซึ่งภาคเหนือเองก็ขึ้นชื่ออยู่แล้ว ในด้านธรรมชาติที่สวยงาม แต่ไฮไลท์ที่สำคัญคือทางลอดใต้ทางรถไฟที่ได้นำนวัตกรรมเทคโนโลยีสมัยใหม่จากประเทศสวิตเซอร์แลนด์ โดยนำมาใช้ก่อสร้างทางลอดใต้ทางรถไฟแบบโค้ง ซึ่งเป็นทางลอดใต้ทางรถไฟแบบใหม่แห่งแรกในประเทศไทยนั่นเอง ซึ่งอุโมงค์ทางลอดใต้ทางรถไฟแบบโค้งดังกล่าวนี้มีลักษณะเป็นคอนกรีตหล่อเสริมเหล็กแบบสำเร็จ เรียกว่าสำเร็จรูปจากโรงงานนะครับ สามารถยกไปประกอบติดตั้งได้ง่าย ช่วยลดระยะเวลาการก่อสร้าง ประหยัดค่าใช้จ่ายได้มากกว่าร้อยละ ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อีกทั้งยังช่วยลดการปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการใช้ซีเมนต์ พร้อมทั้งเพิ่มความสูงและความกว้างให้กับอุโมงค์ทางลอดได้อีกด้วย โดยทางลอดใต้ทางรถไฟรูปแบบโค้งดังกล่าวได้สร้างขึ้นแห่งแรกในพื้นที่ตำบลปงป่าหวาย อำเภอเด่นชัย จังหวัดแพร่ อยู่ในสัญญาที่หนึ่งช่วงเด่นชัย งาว มีระยะช่วงสะพาน สิบหกจุดห้า เมตร ความยาว สามสิบสามจุดห้า เมตร มีความสูง สี่จุดสอง เมตร ปัจจุบันอยู่ระหว่างการก่อสร้าง จากนั้นก็มีการสร้างทางลอดใต้ทางรถไฟทางคู่แบบเดียวกันตลอดเส้นทาง โดยในโครงการมีการสร้างลักษณะนี้ไม่น้อยกว่า สามสิบเจ็ด แห่ง ซึ่งอยู่ในพื้นที่สัญญาที่หนึ่งช่วงเด่นชัยงาวจำนวน ยี่สิบเอ็ด แห่ง สัญญาที่สองช่วงงาวเชียงรายจำนวน แปด แห่ง และช่วงสัญญาที่สามช่วงเชียงรายเชียงของอีก แปด แห่ง ขณะเดียวกันการรถไฟแห่งประเทศไทยยังนำรูปแบบการสร้างทางลอดดังกล่าวไปปรับใช้ในโครงการอื่นๆอีกด้วย และด้วยความหลากหลายทางภูมิประเทศของภาคเหนือที่มีความสวยงามของวิวทิวทัศน์สองข้างทาง ก็น่าจะทำให้มีองค์ประกอบที่สามารถดึงดูดให้ผู้คนและนักท่องเที่ยวหันมาสนใจใช้บริการของรถไฟในการเดินทาง และที่สำคัญมีความสะดวกสบายขึ้นในการคมนาคม จึงถือเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวไปด้วย ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับ